สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราเดี๋ยวผมจะมาพาไปเปลี่ยนยาง มอเตอร์ไซค์นะครับ ของผมเนี่ย ใช้เป็นรุ่น CRF 300L นะครับ ซึ่งยางเดิมเนี่ยเขาจะเป็นยางวิบากนะฮะดอกหนาๆ ในส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้ ทางดำเป็นหลัก นะครับ ทางดำเกือบ 100% เลยแหละ อันนี้ก็เลยอยากจะหายางใหม่แบบที่มันเป็นยาง ดอก ไม่วิบากขนาดนั้น นะครับ เพื่อที่มันจะใช้งานทางดำได้ ดีกว่าเดิม แต่ของเดิมเขาก็ไม่ได้เป็นไรนะ ของเดิมเขาก็ไม่เป็นไร ผมก็ใช้จนหมดอายุเลยนะครับ หมดดอกเลย แล้วถึงจะมาเปลี่ยนเป็นดอกเรียบนี่นะฮะ นะครับ อันนี้อยากจะมาแชร์เทคนิค การถอดล้อหน้าให้เพื่อนๆได้ดูกันสำหรับใครที่ใช้CRF 300L จะได้ดูเป็นแนวทางนะครับ ประการแรก การจะ service เนี่ย เราต้องเอารถขึ้น stand ก่อนนะครับ มันก็จะลำบาก นิดนึงนะฮะ เพราะว่า ไอ้ CRF 300L เนี่ยเขาจะมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับ ขึ้นคนเดียวก็ต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะฮะ ครับ แต่ก็ไม่ยากครับทำได้ลองทำดู นะครับไอการที่เราจะถอดล้อหน้าเนี่ย ตอนแรกเราต้องคลายน็อตเบอร์10 2ตัวนะครับ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ ดิสเบรกเนี่ยออกก่อน เพราะน็อตตัวเนี้ยเขาเป็นตัวบังคับไม่ให้แกนล้อเรา ถอยนะฮะ เสร็จแล้วพอคลายออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะต้องใช้ประแจพิเศษเป็นหกเหลี่ยมเบอร์ 14 มิล นะครับ ขนาด 14 มิล นะฮะ ตัวเนี้ยผมไปซื้อมาเก็บไว้เลยเผื่อไปยางตรงยางแตกที่ไหน <laughs> นะฮะ แต่เพื่อนๆบางท่านที่ใช้ CRF เนี่ยเขาก็ใช้น็อตกระจกเวฟนะเขาบอกพอดีเลยน็อตตัวยาวๆนะครับ แต่ของผมหาไม่ได้ผมก็ซื้ออันนี้มาเก็บไว้เลยครับ จะได้มั่นใจ เวลาไปยางตรงยางแตกที่ไหนจะได้ไม่ต้อง วุ่นวายพกติดรถไว้เลยครับ นะฮะพอใส่ประแจเข้าไปได้แล้วเราก็ไขออกเลยครับ หมุนยาวออกมาเลย น็อตก็จะค่อยๆคลายออกมานะครับ พอหลุดแล้วก็ดึงแกนออกมาก็เรียบร้อยครับ พร้อม จะนำล้อไปเปลี่ยนยางแล้ว ส่วนด้านหลังนี่มันไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ใช้ประแจ 2 ตัวปกตินะฮะ ไอ้ที่จะมี ปัญหากับ ผู้ใช้รถมือใหม่เนี่ยก็น่าจะเป็นล้อหน้า นะครับ แล้วก็ร้าน ทั่วๆไปก็ เห็นประแจก็อาจจะงงๆหน่อยเพราะว่ามันต้องใช้เป็น หกเหลี่ยมขนาด 14 มิลนะฮะ เสร็จแล้วเราได้ล้อออกมาแล้วเราก็ เอาล้อของเราไปที่ร้านเลยครับให้เขาเปลี่ยนให้เลยเราไม่ต้องมานั่งงัดเองนะครับเสียเวลา นะ ผมก็วิ่งไปที่ร้านใกล้ๆบ้านเนี่ยเปลี่ยนได้ทุกร้านครับ เสร็จแล้วก็ไขน็อตกลับเข้าที่เดิม ให้แน่น แล้วก็ ขันน็อตเบอร์ 10 เข้าไปให้เหมือนเดิมนะครับ ล้อหลังก็ไม่มีอะไรเราก็ ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ปรับ ระยะ ตั้งโซ่ซะหน่อย นะครับ ปรับระยะตั้งโซ่ซะหน่อย แค่นี้ก็จะใช้งานได้ปกติแล้ว อันนี้คือเปลี่ยนแล้วก็จะประมาณนี้ครับ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนกำลังมองหา ยางกึ่งวิบากสำหรับ ใช้ใน ทางดำ นะครับ ยึดเกาะถนนดีกว่าเดิม เพราะว่ายางเดิมเนี่ยเขาเป็นยางสำหรับ บุกลุยนะ ฮะแต่ของเรานี่ใช้งานทางดำเราก็ใช้แบบนี้ น่าจะเหมาะกว่านะครับ ราคาก็ ไม่ได้แพงกว่าของเดิมเท่าไหร่นะครับ ก็ เดี๋ยว ผมทิ้งพิกัดไว้ให้ นะครับเผื่อเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็จิ้มในตะกร้าได้เลย เสร็จแล้ว เราก็เอาไปลองขับขี่ดูซะหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแล้วพบกันใหม่ครับ Big Fan Channel ครับ